สวัสดีค่ะพี่น้องน้องฮักเพลงลงมาแล้ว วันนี้แม่อันอย่าลืมอันไอ้น้องหอนคล้องคล้องถ่ายรูปเทละอัน
นี่แม่เก็บออกมาว่าของบ่ไหว
จะได้โพด คล้องมือมันบ่เนี่ยอันนี้
ของมือมันบ่รู้จักว่า รับพวงมาลัยแล้วเอามือไปค้าอยู่ริบบิ้นบอกเอามือออกมายังจีน
เออ แต่ว่าท่านชินยังจัดระเบียบร่างกายจัดระเบียบร่างกายมาท่านใด
จัดระเบียบร่างกายยังไม่ได้ก็ต้อง คล้องเสร็จก็ต้องเอามือออกมา
ได้ เออ
ยังเอามือคาริบบิ้นอยู่
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
ธรรมดาเราบอกเคยได้มาไล่เนาะ
ประสบการณ์ว่าก็สองมือว่าก็สองมือหลายๆอย่างก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไป ค่อยปรับเปลี่ยนกันไป ไม่เป็นยังดอกลูก
นี่ก็จะ
ไม่เป็นยังดอกความผิดพลาดเกิดขึ้นได้วันที่สอง มันเกิดที่ยังขึ้นเมื่อกี้นี่
อ่าปกติหนูเล่นเปิดเพลงหนูจะเป็นลงมนต์คนสีซอจ้ะแต่ว่า
อาเรียนเกิดเพลงแรกเกิน
แม่นจ้ะ นักดนตรีเพิ่นเกินเป็นคีย์ของลมซาคนหลายใจจ้ะ
แล้วพอเดินทำนองได้ปะเนี่ยเดินทำนองเป็นหลงมนต์คนสีซ้อบอหรือว่าเดินทำนองเป็นล้มซา
มันท่อนเกินคือกันจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเล่นคีย์ของลมซาคนหลายใจหนูก็เลยต้อง
ดนตรีขึ้น หนูก็เลยขึ้นคนละคีย์มันบอ
หนูก็เลยขึ้นไปนำคีย์คีย์ที่เพลงเพลงเพิ่นเล่นจ้ะแต่ว่าที่จริงเล่นผิดเพลง
เออ เออก็ถือว่าดีแล้วถือว่าเราทำถูกแล้วลูกดีกว่าเขาลองไปเพราะถือขี้ลองถือขี้เนี่ยเอาขี้ไปก่อนส่วนมาเพ่งถือเพ่งมาถือจังหวะกันไหมมันเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ลองของแล้วก็ซ้องมือแรกใช่ปะ อันแน่นอนแต่ว่า
เพิ่นก็เลยมื้อนี้เพิ่นก็เลยแปลกๆปกติ
บอพี่ก็ได้ยินอยู่พี่ก็ว่ามันแปลกๆพี่ว่ามันก็เป็นแปลกๆเออมันเป็น
มันตามโพดจ้ะ
เมื่อวานเพิ่นบ่ถามได้แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเดินถามไป
ต่ำๆ
พี่หนูเอาเงินที่ไหนจ้า ดนตรีคนนี้ล่ะก็ได้ลูกก็เลยว่าสิ ขึ้นมามันละตามตามกว่า
มีหอดการหันมาบอกศิลปินมองกล้องนี้หน่อยวันนี้ช่อง วี ไอ พี เขาถ่ายกันอยู่ไล่ๆไปยังหมดยังว่ามองกล้องนี้หน่อย นักเลี้ยงนี่เลยว่ะ ไม่เป็นยังดอกถือว่าแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ดีเฮ็ดถึกแล้วล่ะ
แต่ไม่ได้ผิดคีย์แต่แค่แค่คีย์มันผิดเพลง
เออ เออ บัดนี้พ่อเขาเดินเดินทำนองกับเป็นหลงมนต์คนสีซ้อยอยู่แต่ว่าคนละที่
เกินมันต่ำ
เออเกินมาตามพี่ได้ยินอยู่มันเป็นต่ำๆเพราะปกติหลงมนต์คนสีซ้อยมันขึ้นสูง
มันก็เป็น
มนต์สี ได้อยู่ดอก
แต่ว่าถือว่าเก่งแก้ปัญหาได้
แก้ปัญหาได้ดีถือว่า ประสบการณ์วงโปงล่างกับเฮ็ดให้เขาแก้ไขได้ดีก็ถือว่า
วันนี้แม่ฝ้ายครูฝ้ายแนะนำมาก ยังก็แม่
เอาออกปาก เสียงต้องเอาออกปาก
อยากลองเอาออกปากค่ะลูก ลองไม่ออกปาก
แต่หนูลองลองเดี๋ยวเอาเขาเขาไปนั่งพักในเต็นท์ก่อนโอ้ยูทูบเบอร์มันไทยอยู่ ลองลองว่าไหมดูอันลงมนต์คนสีสองมนต์
มนต์เสียงต่อ อ้อนกี่ เสี เสียงเศร้า
เอออันนี้ออกปาก
เออนี่หนูต้องติดให้มันออกปาก
อันหนูมันก็ว่ามีอย่างอยู่เทิงจมูกหนูแม่จ้ะ
แม่น พี่จะบอกพี่เห็นแล้วว่าข้อผิดพลาดที่หนูติดก็คือย่ามหนูลองมน หนูจะมาปิดปาก
โอ้ผู้ไฟ
อ่านพ่อเพื่อนบอกให้ร้องอ่ะ
เอาเกินด้วยผู้เอาผู้ไฟ
ให้ คำว่ามนต์ให้ขึ้นดังแม่จ้ะ
แม่นบ่บ่ได้ว่าขึ้นดังหมายความว่าหนูปิดปากไหมปกติคนร้องเขาสิร้องมนเสียงโซ ออนอีสีเสียงเศร้า แต่อีหลายสิร้องสิมน สังเกตว่าความขลังความสว่างมันมันเป็นทึบไปเลยเด้เพราะอีหลาร้องมน มน กับมน เพราะว่ามนมันลงลอลิงมันบ่โลกเออลอลิงมันก็ต้องเป็นลอลิงมน เสียง ซอซอก็ต้องอ้าปากมันเป็นออ่างอ ออนอี อีกับอีเฮ็ดปากให้มันหน่อยอีสีเสียงเศร้า มันบ่เป็นสิเด้มันบ่เป็นมันบ่เป็นมน
เอาคู่ปอมแปมด้วย
มน นี่ บ่ได้
หมด
ผู้มาแปมแหบค่ะผู้มาแปมไม่ได้ออกจากเออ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 
อี
อยู่
นี่นี่เอาเอาอันนี้เก็บไปฟันอัน
ผู้ไปผู้ไปกำลังผ่อน
แต่ว่า ฟังมาสองมือเนี่ยรู้แล้วว่าเสียงคือผู้ใดคล้ายๆไผ คือแม่ยิ้มสมฤดีระเบียบ
แมนแมน
แมน
วาทศิลป์ครับ
แมนเสียงไม่ยิ้ม
คือแม่ยิ้ม
รู้แล้วเดี๋ยวส่งเดี๋ยวได้ส่งรูปไปให้แม่ยิ้มเมืองอยู่
เออ ลูกไส้แม่ยิ้ม
ฝากคุณยิ้มสมฤดีระเบียบวาทศิลป์เด้อนี่คือเสียงเจ้าเด้อแม่เด้อ
เงาเสียงเจ้า
จังน้อยเจ้ากระเทาแล้วเจ้าต้องอยู่บ้าน ผู้นี้สิมาแทนเจ้า ฮักแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออเดี๋ยวมันยังว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เก็บรายละเอียดให้ไม่ยากดอกเพราะว่าเทคนิค
จ้ะ จ้ะ
พื้นฐานเขาเป็นคนพื้นฐานดีเขาเป็นคนพื้นฐานเสียงดี
เสียงหมอลำเสียงเสียงหมอลำจ้าลูก
แค่เพียงแค่ว่าเทคเทคนิคเทคนิคมันมันมันผิดซื่อ
เดี๋ยวมื้ออื่นจังใดอันฮอดหน้างานแล้วแม่สอนหนูร้องแหน่เด้อจ้ะ
เฮ็ดได้แล้ว
ได้แม่มาฮอด
เฮ็ดเฮ็ดได้แล้วมาสอนใหญ่ต่อเด้อลูกเด้อ
มาฮอดหลังหลังเวทีเร็วอยู่มื้ออื่นประมาณห้าโมงครึ่งก็น่าจะฮอดแล้วล่ะ ห้าโมงครึ่งหกโมงก็น่าจะฮอดละได้อยู่แต่มีเวลาว่างแล้วจังพอกันทีหลังก็มาหาอยู่เต็นท์ก็ได้ ยังมาหาอยู่เต็นท์แม่อยู่เต็นท์กับพี่ออมแอม
นี่ไม่ต้องไปนะลูกไม่ต้องไปเออเออ
ทีนี้มาทันแล้วก็ อยู่
มันดูไม่ยัง
เมื่อวานสิขึ้นฉากอยู่บ่ได้มันก็คุ้ม
เอาจังน้อยดูคู่กับแบบน้อยดู
ฮะ
เออ
ผู้ฝ่ายสบ
เออ
เอาหน่อย
เอาเอาเออเออเอาเออเออ
มนเสียงสอ
ไปแล้วลูกคอย
อ่อน อ่อนหยัง
อี
อ่อน
สิตื่นเต้นเนาะลูก
จังจังหน่อยหนึงต่อ
เออเอาเอาซ้ำนี่ล่ะเพียง
มันสิไหลนะมึงมันสิไหลกว่านี้บ่ได้ได้แม่
เออ มันจิ มันจะคลายหน้าเขาเลยลูกเออ
ขายหน้าขายตาเฮาผู้ฝ่ายสอนมาซะมี
บ่ได้เด้บ่ได้ เขาบ่ทันจบหลักสูตรเขาจะไปว่ากันใหม่
เฮามาเนี่ยเออ
อีนี่บ่ทันแล้วก็เออเออ เมื่อยบ่เป็นจังไดสองเพลงคนหลายบ่ลงหน้าเวที
เมื่อยอยู่จ้ะหลายอยู่จ้ะ
มันเป็นการตื่นเต้นล่ะความแบบร้องสองเพลงที่จริงมันบ่เมื่อยดอกแต่ความตื่นเต้นบวกเข้าไปนั่น มันเฮ็ดให้เฮาเมื่อยเนาะแม่แบบเพลงแบบตื่นเต้นจังซี่
นี่แหละต้องไปเรียนวันเตือนเยาวชนต้องไปเรียนจากสิบโล ลงเรียนกับสิบโลแล้วก็จังว่าขึ้นมาหานมา ขึ้นห้าน
โอ้มาหอนลิ้นหอยหอนศอกพอดี
วันนี้รู้สึกว่านักดนตรีนักดนตรีคืออีกเพลงหนึ่ง
ลอยแค่
ว่า
แมน
เออ
คือล่องตา
เพื่อหมายฟังถือเพื่อฟังผิด
มันจะขึ้นเขา
ไปว่านักดนตรีคืออีกเพลงหนึ่งในมื้อนี้
ออกห่ วงเนี่ย
แมน
มนเสียงมันก็เลยเขา
มันเลยมือบ่
มนเขา
ว่ามันก็เป็นการวอร์มเสียงอีกจักหน่อยหนึ่ง
เขาออก เขาออกห่วง
เป็นการวอร์มเสียงไปในตัว
ไปไปอีหล่าเขาเตียนไปลำคันลำคัน
เออสำคัญชุ่มหมอลำเถา ไปให้อีหล่าได้พักผ่อนอีแม่ได้หน้าที่ไปพักกันได้ครบหน้าที่ไปค่ะ
ไปแม่แม่นม
ครบแล้ว โอ้ ไปไป
เดินลูกเดิน
ว่าอย่ามาแม่นม
พี่เลี้ยงพ่อพี่เลี้ยงซะแม่น้องมันเฒ่า
พระพี่เลี้ยงพระพี่เลี้ยง
วันนี้มา
เอา เขามาเถ่ามันคือหันใส่หน้าเจ้าของสันไอเขามาเถ่ามันคือเฮ็ดใส่หน้าเจ้าของสันคือมันมาใจข่อย
มันไทย มันไทยผู้เดียวได้สิบสองคลิปเจ้าคนนี้
เมื่อเนี่ย
น้องน้อง
ป๊าดแบตมันจังบ่เบิดเนาะ
น้องไล่สดเดี๋ยวนี้เนาะมวนมาเนาะ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
เข้าด้วยได้ไหมครับ
โอ้ยคุณแต่งตัวบ่สุภาพ เมื่ออันเอาไว้รอบหน้าซะค่ะ โอ้ย น้องจุกแล้วน้องแกะไปไหนอ่ะ
ฮะ
น้องแกะไปไหนอ่ะน้องจุก
แต่ขึ้นนู่น
<laughs> น้องแกะอยู่บนเวทีเหรอ
โอ้ยพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
พระพี่เลี้ยงพระพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อน
ถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วลูกสร้างมาท่านเดี๋ยวถอดสุด
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงออกมาก่อนอย่าเข้าเข้าไป ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้เอาไปยัง
เขาเขาจะถ่ายรูป ให้ถ่ายรูปมาไล่
เออให้อีหลาถ่ายรูปมาไล่เอามาไล่ออกมาถ่าย คือสิถ่ายในเต็นท์ในเต็นท์บ่แจ้งกว่าติ
เออ ถ่ายอยู่ถ่าย
นี่นี่เต้นมันจะได้
เออ
ถ่าย
เพราะมันขาวแหม่ไป
ในเต็นท์ แม่น ถ่ายอยู่ในเต็นท์นั่นล่ะ
แม่เพิ่นมันขาวแหม่
เออ
เอาไปเนี่ยพี่น้องให้อีหลาได้พักผ่อนนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆแอดมินเข้าไป
ใหญ่อยู่
ให้พี่ๆแอดมินเข้าไปซอยน้องถ่ายรูป
ไฟกำลังตัดเอาอยู่พี่น้อง
เก็บมาไล่บ่มันต้องคันซ้ำมันบ่ทันติด คันร้องติดไปแล้วมันแก้ยากการร้องร้องเพลงอ่ะถ้ามันเคยร้องแบบใดไปแล้วมันก็ได้ติดแล้วแล้วเลยเด้
แม่นอยู่ แม่น
แก้ยากต้องซ้ำมันทันติด
อยากอยากให้เอาหน้าเสียงออกน้อยหนึ่ง
แมนคือ แล้วแล้วเทคนิคน้องเนี่ยน้องติดมน มนนี่สิแม่แทนที่สิเป็นมน มน
นั่นสั่นบอก
แมนน้องติดแบบปิดปิดปากมน มนมันมันตั้งใจอ่ะมันพอมันตั้งใจมันมันเห็นให้เสียงมันบ่สว่างแหม เอาพี่น้องพบกันไม่คลิปหน้าจ้า
คลิปหน้าพ่อแม่หน่อยแน่นอน
ชอบรังแกเขาเวลาเขาเผลอนะคนเนี้ย
คลิปหน้าพ่อแม่หน่อยแน่นอน
จะไปไหนอ่ะไปหน้าเวทีหรอ
ไปใช้เนี่ย
เอาไปฝาก <laughs> อย่ามันเสีย
ครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับพบกันไม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
อันของ อันของเสียโดกับเป็นเราแห้งเราแห้งเลยแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับพากันแพ่งกันยาขำโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อไปแล้วค่ะ
สามตัวเลยอ่ะ